Y-3 นะครับ เป็นแบรนด์ street และ sneaker ครับที่เราพอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีน้อยคนนักนะครับที่จะรู้ที่มาที่ไปของแบรนด์นี้ และรวมถึงประวัติของ Yohji Yamamoto ว่ากว่ามันจะมาเป็น Y-3 นะครับ ในทุกๆวันนี้ได้เนี่ยมีผลต่อวงการแฟชั่น เพราะเขาได้นำแฟชั่นครับและกีฬามารวมกันครับจนได้เซ็นสัญญากับ Adidas ในคลิปนี้ครับเราจะมาเปิดประวัติ Y-3 กว่าจะมาเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในทุกวันนี้กันนะครับ หลังจากที่อยู่ในวงการแฟชั่นมานานนะครับ Yohji Yamamoto ครับก็ถึงจุดที่เขาอิ่มตัวครับและเบื่อกับวงการแฟชั่นที่เขาเป็นอยู่ และเขายังบอกว่าเขาติดอยู่กับคำว่าเทรนด์ที่เกิดขึ้นในเมืองนิวยอร์ก แต่หลังจากที่เขาได้เห็นครับนักธุรกิจชายหญิงครับได้เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวครับ และใส่ sneaker มากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันครับ และนี่ครับเป็นสิ่งที่ทำให้ยามาโมโตะครับมีแรงบันดาลใจในการกลับมาทำงานอีกครั้งครับ หลังจากเขาที่ได้แนวทางแล้วนะครับยามาโมโตะครับตั้งใจครับที่จะหาบริษัทที่ผลิตพวกแนว sportswear ครับมาร่วมงานด้วยเมื่อต้นปี 2000 ครับ และแบรนด์ที่เขาเองนึกถึงขึ้นมาในหัวเป็นอันดับแรกนะครับก็คือแบรนด์ไนกี้เจ้าของฉายา Just Do It นั่นเองครับ ยามาโมโตะครับก็เลยได้ติดต่อไปกับทางไนกี้ครับว่าจะขอยืมครับรองเท้ามาจัดงานแฟชั่นโชว์ครับในปี 2000 โดยเขาครับจะนำสไตล์ที่เขาได้เห็นในเมืองนิวยอร์กมาจัดขึ้นใหม่ครับ แต่ไนกี้ครับก็ได้ดับฝันครับด้วยการปฏิเสธเขา ว่าเขานะครับยังไม่สนใจครับที่จะเข้าร่วมวงการแฟชั่นครับ เพราะตอนนั้นครับไนกี้ครับเป็นแบรนด์ sportswear อย่างเต็มตัวอย่างเดียว แต่ตอนนั้นครับ Yohji Yamamoto ก็ยังไม่สิ้นหวังซะทีเดียวครับ และได้มองกลับมาที่บ้านเกิดของเขาในเมืองโตเกียวครับ และสิ่งที่เขาเห็นได้ก็คือ Adidas ครับ แบรนด์ที่มาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นตำนาน หลังจากที่ Adidas ครับได้ฟังเรื่องราวต่างๆที่ Yohji Yamamoto ครับพูดให้ฟังเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เขาจะทำครับ Adidas ครับก็ไม่รีรอครับที่จะร่วมงานกับยามาโมโตะและหลังจากนั้นไม่นานครับแบรนด์ Y-3 ครับก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ส่วนที่มาของชื่อนี้ครับมาจาก Y ครับที่เป็นตัวอักษรนำหน้าของยามาโมโตะ และ T ครับสำหรับโลโก้3ขีดครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Adidas นั่นเองครับ และนั่นครับยังทำให้ยามาโมโตะครับเป็นครีเอทีฟทั้งหมดของการเปิดตัวแบรนด์ครั้งนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกครับในปี 2003 ด้วยครับ ในคอลเลกชันแรกๆครับเป็นการนำแฟชั่นครับมาผสมกับการกีฬาอย่างที่เขาตั้งใจไว้นะครับ จนมี product ออกมามากมายครับ ตั้งแต่เสื้อไปจนถึงกางเกง ที่ส่วนใหญ่ๆนะครับ จะมีการออกแบบที่เรียบง่าย แต่มีจุดเด่นอยู่ที่ลายที่เป็นขีดหรือโลโก้ของ Adidas นั่นเองครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ Y-3 ครับก็ได้รับความนิยมมากขึ้น จนทำให้มีช็อปเป็นของตัวเองครับที่เมืองนิวยอร์กและรองเท้าครับที่มีราคาแพงของเขาก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องครับ รองเท้าของ Y-3 ในยุคแรกครับ อย่างเช่น Honja Ro Tokyo Trainer จะทำให้เราเห็นครับได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่ครับมาจาก Adidas แต่ในปี 2013 ครับเขาได้ปล่อยรุ่น The Casa ออกมา รองเท้าที่มีรูปทรงเหมือนถุงเท้าครับที่ดูผ่านๆนึกว่าเป็นนินจาครับ เจ้าคาซ่านั้นครับอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะเป็นรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดครับ แต่เมื่อมีแบรนด์อื่นๆครับที่ปล่อยรองเท้าออกมา มีลักษณะใกล้เคียงกับเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าคาซ่าก็กลายเป็นของที่นักสะสมต้องมีโดยทันทีเลยครับ ในส่วนของพื้นรองเท้าครับที่ดูอ้วนๆใหญ่ๆครับได้รับการออกแบบมาจากรองเท้าวิ่งของ Adidas ในตัวของ Tubular Runner ครับ ในช่วงแรกๆครับคำว่า Tubular นั้นมีความพิเศษครับ เพราะว่าในส่วนของพื้นรองเท้านะครับ จะมีท่อยางครับที่มีลมอยู่เหมือนกับยางรถยนต์ที่สามารถทำให้ยุบและพองได้ด้วยระบบวาล์วเล็กๆ ในพื้นรองเท้า แต่ใน Tubular ตัวปัจจุบันนั้น จะมีรูปทรงที่คล้ายกับ The Casa มากกว่า และการนำ Crude Pneumatic เทคโนโลยีครับมาใช้ในส่วนพื้น และตรง upper ครับเป็นของ Casa จนทำให้มีรูปทรงครับคล้ายถุงเท้ามากยิ่งขึ้น และไม่นานนะครับ Adidas ครับก็ปล่อยตัว Tubular Reboot ออกมา และขายดีมากๆครับ การออกแบบของรองเท้าอย่าง Tubular Runner และ Tubular X นั้นเป็นจุดเปลี่ยนของ Adidas ครับในยุคสมัยใหม่ และทำให้เทคโนโลยีใหม่ๆของ Adidas ครับได้ถือกำเนิดขึ้นอีกตัว นั่นก็คือ Boost ครับ ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับ Y-3 หลังจากที่ Y-3 นั้นนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ยามาโมโตะก็ได้ตัดสินใจครับที่จะพา vision ในการออกแบบของเขาไปให้ไกลกว่าเดิม โดยที่เขาออกแบบรองเท้ารุ่นใหม่ ภายใต้แบรนด์ Y-3 ให้รองรับการใช้งาน outdoor มากขึ้นในปี 2015 ต่อมา Y-3 ครับได้ผลิต sneaker ที่มีความล้ำในการออกแบบครับ อย่างเช่นการนำ laser cut เทคโนโลยีมาใช้ใน upper จนถึงการตัดขอบโดยใช้เทคโนโลยี 4D ให้แฟนๆ ได้สัมผัสกันในปี 2017 และล่าสุดครับ Y-3 ครับได้ปล่อยรองเท้าคู่ใหม่ครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก SLVR Collection ที่มีจุดเด่นอยู่ที่พื้นรองเท้าที่มีลวดลายแบบซิกแซกผสมกับ upper ครับที่เป็น mesh หรือตาข่ายเพื่อเพิ่มความดุดันครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบในผลงานของยามาโมโตะนะครับ การออกแบบรองเท้าที่ล้ำสมัยครับต้องห้ามพลาดครับจากสายตาของเขาคนนี้เลยทีเดียวนะครับ
และนี่นะครับก็คือประวัติของแบรนด์ Y-3 แล้วก็ผู้ก่อตั้งอย่าง Yohji Yamamoto นะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ